สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ยักษ์ใหญ่อย่าง Merck MRK ที่กำลังอยู่ในภารกิจเปลี่ยนเครื่องยนต์ครั้งสำคัญของบริษัท ผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เป็นตัวชี้วัดสำคัญว่าการเปลี่ยนผ่านนี้จะราบรื่นหรือไม่ คำว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์ คือหัวใจของการวิเคราะห์วันนี้ครับ เพราะแม้ว่า Keytruda จะยังทำผลงานได้ดี แต่สิทธิบัตรก็มีวันหมดอายุ Merck จึงต้องเร่งสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ทัน ก่อนที่กำไรมหาศาลจะหายไป เราจะมาวิเคราะห์กันว่า พวกเขาก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว และต้องเจอความเสี่ยงอะไรบ้าง จากกฎหมายใหม่ และผลิตภัณฑ์ขาลง และเรามาดูกันครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง Merck คือใคร โมเดลบริษัทสองขา Merck เป็นบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ชั้นนำที่เน้นการวิจัย ที่มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง และมีโมเดลบริษัทที่แบ่งเป็นสองขาหลักๆ ครับ หนึ่ง Pharmaceutical Segment กลุ่มยาสำหรับมนุษย์ โฟกัส พระเอกคือ Oncology มะเร็งวิทยา ซึ่งมี Keytruda เป็นผลิตภัณฑ์เรือธง นอกจากนี้ยังมีวัคซีน เช่น Gardasil และ Capvaxive รวมไปถึงยาในกลุ่มหัวใจและหลอดเลือด Cardiovascular และ Virology ไวรัสวิทยา กลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดคือ การลดการพึ่งพา Keytruda ในระยะยาว ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยตอนนี้พวกเขามีโครงการทดลองทางคลินิกระยะที่ สาม กว่า แปดสิบ Phase ทรี Trials อยู่ระหว่างดำเนินการ สอง Animal Health Segment กลุ่มสุขภาพสัตว์ โฟกัส เน้นยาและวัคซีนสำหรับปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง เช่นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมอย่าง Bravecto การเติบโต กลุ่มนี้ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผ่านการเข้าซื้อกิจการ เช่น การซื้อธุรกิจสัตว์น้ำของเอลันโคในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อขยายฐานธุรกิจ ผลประกอบการ คิว สาม ปี สองพันยี่สิบห้า กำไรพุ่ง มาดูภาพรวมตัวเลขทางการเงินในไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ ยอดขายรวม Sales อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเติบโตบวก สี่เปอร์เซ็นต์ year on year กำไรสุทธิ Net Income พุ่งสูงถึง ห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ หรือเติบโตมหาศาลถึงบวก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year Non-GAAP อี พี เอส ก็เติบโตโดดเด่นที่ สองจุดห้าแปด ดอลลาร์ หรือบวก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year Gross Margin อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จาก Product Mix ที่ดี ทำไมกำไรถึงพุ่งแรงขนาดนี้ สาเหตุหลักๆ ไม่ได้มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ครับ แต่มาจากค่าใช้จ่ายที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อาร์ แอนด์ ดี Expense ลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะค่าใช้จ่ายจากการทำดีลธุรกิจลดลงอย่างมาก คือลดจาก สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ใน คิว สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ เหลือเพียง สามร้อย ล้านดอลลาร์ใน คิว สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำไรที่พุ่งสูงนี้ ส่วนหนึ่งเป็นผลจากฐานที่ต่ำในปีก่อนหน้า Keytruda เรือธงยังคงแข็งแกร่ง พระเอกตลอดกาลอย่าง Keytruda ยังคงเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งให้กับบริษัท ยอดขาย Keytruda ทำได้ แปดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ซึ่งยังคงเติบโตบวก แปดเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวขับเคลื่อน การเติบโตไม่ได้มาจากแค่การรักษาผู้ป่วยมะเร็งระยะแพร่กระจาย เท่านั้น แต่ที่สำคัญคือการอนุมัติและการใช้งานในมะเร็งระยะเริ่มต้น เช่น มะเร็งเต้านมชนิด สาม ลบ ที เอ็น บี ซี มะเร็งปอดชนิดเซลล์ไม่เล็ก เอ็น เอส ซี แอล ซี และมะเร็งไต อาร์ ซี ซี Keytruda QLEX SC Formulation นี่คืออนาคตครับ เอฟ ดี เอ ได้อนุมัติ Keytruda QLEX ซึ่งเป็นรูปแบบฉีดใต้ผิวหนังที่สามารถฉีดได้ในเวลาเพียงหนึ่งนาที นัยสำคัญ การเปลี่ยนไปใช้รูปแบบ SC นี้ มีศักยภาพในการรักษาความสะดวกให้กับผู้ป่วย และอาจเป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยยืดอายุแฟรนไชส์ Keytruda ก่อนที่สิทธิบัตรเดิมจะหมดอายุ เป้าหมาย Merck คาดการณ์ว่าจะมีผู้ป่วยยอมรับการเปลี่ยนมาใช้รูปแบบใหม่นี้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนครับ Growth Drivers ใหม่ Beyond Keytruda Merck กำลังเร่งติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ที่จะมาทดแทน Keytruda ในอนาคต และหลายตัวก็เริ่มส่งสัญญาณที่ดีแล้วครับ Winrevair ยาความดันโลหิตสูงในปอด ตัวนี้มีการเติบโตที่ร้อนแรงถึงบวก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จุดเด่นได้รับการอนุมัติข้อบ่งชี้ที่สำคัญ ซึ่งรวมถึงการลดความเสี่ยงของการเสียชีวิต และการปลูกถ่ายปอด ซึ่งตอกย้ำถึงศักยภาพในการเป็นยาพันล้านดอลลาร์ Welireg ยามะเร็งอีกตัวก็เติบโตบวก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในตลาดสหรัฐและยุโรป Animal Health ธุรกิจสุขภาพสัตว์ก็โตต่อเนื่องที่บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยมีกลุ่มปศุสัตว์เป็นตัวขับเคลื่อน Pipeline ที่น่าตื่นเต้น Enlicitide Oral พี ซี เอส เค ไนน์ Inhibitor ซึ่งเป็นยาลดไขมันในเลือด แบบกิน ได้ผลเฟส สาม ที่เป็นบวกในทุกจุดยุติสำคัญ ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพสูงในการทำตลาด ความเสี่ยง ผลิตภัณฑ์ขาลง มาดูฝั่งที่ชะลอตัวหรือมีความเสี่ยงกันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องระวัง Gardasil และ Gardasil ไนน์ วัคซีน เอช พี วี ตัวนี้มียอดขายลดลงอย่างรุนแรงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สาเหตุหลักๆ มาจากอุปสงค์ที่ลดลงในประเทศจีน ซึ่งทำให้บริษัทต้องหยุดการส่งมอบชั่วคราว จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากระดับสินค้าคงคลังสูง Januvia และ Janumet ยาเบาหวาน ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะเริ่มเผชิญกับยา generic ในสหรัฐในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบหก Bridion ยา Hospital Acute Care ตัวนี้จะสูญเสียความผูกพันในตลาดสหรัฐในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบหก Lagevrio ยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ยอดขายลดลงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามความต้องการของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ลดลงตามสถานการณ์โรคระบาด
ความเสี่ยงด้านกฎหมายและ I R A ความเสี่ยงด้านกฎหมายและกฎระเบียบคือสิ่งที่บริษัทเภสัชภัณฑ์เลี่ยงไม่ได้ I R A Inflation Reduction Act กฎหมายนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อยาขายดีบางตัว ผลกระทบ Januvia และ Janumet จะเริ่มถูกควบคุมราคาจากรัฐบาล Government Price Setting ภายใต้กฎหมาย I R A ในปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะทำให้ยอดขายของกลุ่มนี้ลดลงอย่างมากเมื่อรวมกับการแข่งขันของยา generic คดีความสำคัญ Merck ยังคงมีคดีความสำคัญหลายคดี เช่น คดี Gardasil และ Gardasil ไนน์ ที่เกี่ยวข้องกับผลข้างเคียงบางประการ เช่นกรณี POTS ความเสี่ยงภาษี บริษัทกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาษีจาก I R S ซึ่งอาจทำให้มีหนี้สินทางภาษีเพิ่มขึ้นได้ถึง หนึ่งจุดสาม พันล้าน บวกค่าปรับ งบดุลและการจัดสรรเงินทุน ในด้านการเงิน บริษัทมีสถานะที่มั่นคงมาก สภาพคล่อง บริษัทมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสูงถึง สิบแปดจุดสอง พันล้านดอลลาร์ Current Ratio อัตราส่วนสภาพคล่อง อยู่ในระดับแข็งแกร่งที่ หนึ่งจุดหกหก เท่า แสดงถึงความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นที่ยอดเยี่ยม กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน C F F O ตัวเลข Y T D ลดลงเล็กน้อย สาเหตุหลักมาจากการจ่ายเงิน Upfront และ Milestone สองจุดศูนย์ พันล้าน ดอลลาร์ ที่เกี่ยวข้องกับการทำดีลธุรกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อสร้าง Pipeline ใหม่ หนี้สิน อัตราส่วน Debt to Equity อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เท่า ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่จัดการได้ดี การคืนทุน Merck ยังคงให้ผลตอบแทนที่ดีต่อผู้ถือหุ้น โดยมีการจ่ายปันผลที่สูง และคาดการณ์ว่าจะซื้อหุ้นคืน รวม ห้าพัน ล้านดอลลาร์ ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า แสดงถึงกลยุทธ์การจัดสรรเงินทุนที่สมดุลครับ กลยุทธ์การเปลี่ยนผ่านพอร์ตโฟลิโอ Merck ได้ประกาศแผนการลงทุนที่ชัดเจน เพื่อเร่งการเปลี่ยนผ่าน การลงทุนมหาศาล บริษัทวางแผนที่จะลงทุนกว่า เจ็ดสิบ พันล้าน ในการขยายการผลิตและ อาร์ แอนด์ ดี ในสหรัฐอเมริกา
วัตถุประสงค์ เพื่อเร่งสร้างผลิตภัณฑ์ Multi Billion Dollar Opportunity ใหม่ๆ ที่สามารถทดแทน Keytruda ได้อย่างรวดเร็ว เช่น Winrevair และ Ohtuvayre Ohtuvayre หรือ Verona Pharma การเข้าซื้อ Verona Pharma เป็นการเพิ่มยา ซี โอ พี ดี หรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ที่มีศักยภาพสูงเข้ามาในพอร์ตโฟลิโอ ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน นักลงทุนควรคาดการณ์ไว้ว่า ค่าใช้จ่ายดำเนินงานจะเร่งตัวขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจากมีการลงทุนเพิ่มขึ้นใน อาร์ แอนด์ ดี และค่าใช้จ่ายทางการตลาด เพื่อสนับสนุนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ สรุปมุมมองการลงทุน เราขอสรุปสถานการณ์การลงทุนใน Merck ด้วยภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนครับ Investment Thesis การลงทุนใน Merck ในวันนี้ คือการลงทุนในยักษ์ใหญ่ Oncology ที่กำลังดำเนินการเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างเป็นระบบ จุดเด่น Keytruda ที่เปลี่ยนเป็นรูปแบบฉีดใต้ผิวหนัง Pipeline ใหม่ที่มีศักยภาพสูง เช่น Winrevair และ Enlicitide และสภาพคล่องทางการเงินที่สูงมาก ความท้าทายต้องรับมือกับ L O E ของ Januvia และ Bridion และ I R A Pricing ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่น่าจะเห็นแรงกดดันต่อยอดขายมากที่สุด บทสรุป มูลค่าในระยะยาวของ Merck ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของการเปลี่ยนผ่านนี้ครับ ความสามารถในการสร้างผลิตภัณฑ์ทดแทน Keytruda ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันสามสิบ จะเป็นตัวตัดสินว่า บริษัทจะสามารถรักษาการเติบโตอย่างยั่งยืนได้หรือไม่ หากการเปลี่ยนผ่านนี้สำเร็จ Merck ก็พร้อมที่จะทะยานต่อไป หลังปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ